สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้ก็มาเจอ EP ที่ 3 นะครับของเหรียญ เสมานะครับเพชรไพลี เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ สมาชิกท่านใดที่กดติดตามอยู่ก็จะเข้าใจว่าตอนนี้นะครับของเก๊ของเสริมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เพชรไพลีหรือจะเป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์แจ้หลายๆรุ่นตอนนี้นะครับก็ท่านใดที่จะเช่าหาก็ควรระมัดระวังอย่าเห็นแต่ของถูก ตอนนี้นะครับยิงแอดด้วยนะครับผมบอกให้เลยมีตั้งเพจขึ้นมาแล้วยิงแอด แล้วก็มาขายวัตถุมงคลของพระอาจารย์เพื่อให้เสื่อมเสียเยอะมากนะครับผมก็เจออยู่ นะก่อนที่เราจะเข้าไปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมตามทำนี้กดติดตามกดทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิป เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ยังจะแจกเหมือนเดิมเพราะว่า มีอยู่2ใบเท่านั้นนะครับที่ผมได้มา เป็นพ่อแก่เพชร นะครับทำตามกฎเลยนะครับแล้วก็เหรียญเหมือนเดิมพ่อแก่เพชรเหมือนเดิมเลยนี่เลยนี่เลย นะครับถึงว่าจะเป็นวัตถุมงคลไม่มีราคาแต่ผมคิดว่าเข้าทางจิตใจสำหรับหลายๆท่านที่ ทำตามกฎผมเฉยแค่กดติดตามผมทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งให้ทายเลขนะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่1เดือน7 2567ทายเลขรัฐบาล3ตัวบนนะครับท่านใดทายถูกผมจะจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าเสียหายใดทั้งนั้นจัดส่งให้ฟรีเลย อีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านใดที่อยากจะเข้าช่องแฟนเพจผมเลยก็พิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์คำว่าศึกษาพระแท้วัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้อิทธิโชโตนะครับพิมพ์มาได้เลยแล้วก็เข้ามากดถูกใจไว้ทุกคนจะได้รู้ว่าวัตถุมงคลของพระอาจารย์แจ้มีอะไรบ้างนะครับก็อีกช่องหนึ่งก็ช่อง Facebook ก็ได้พิมพ์เหมือนเดิมเลยศึกษาพระแท้วัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้อิทธิโชโตและอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมอยากให้หลายๆท่านได้เข้าไปที่ เพจหนึ่งของพระอาจารย์ก็ได้นะครับนี่เลยเพจนี้อีกเพจหนึ่งที่มีพระอาจารย์เป็นแอดมินนะครับถึงว่าเขียนคำว่าวัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้อิทธิโชโตวังน้อยแล้วก็คลอง27นะครับท่านใดที่จะเข้าไปจำนวนคนก็อยู่ที่190,000นะครับจำไว้ให้ดีเป็นรูปนี้รูปเดียวของเพจของพระอาจารย์นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่นะครับโอเคนะครับท่านใดอยากเข้าไปก็เข้าไปได้เลยนะครับศึกษาได้เลยแต่ก่อนจะเข้าไปแล้วก่อนจะศึกษาก็เข้ามาที่เพจผมก็ได้นะครับก่อนจะเช่าอะไรเข้ามาได้เลยผมทำวัตถุมงคลของพระอาจารย์แจ้เกือบทุกรุ่นนะผมมองว่าจะเกือบทุกรุ่นแต่ตอนนี้กำลังจะทำให้ก็ต้องขอขอบคุณน้องชายคนหนึ่งที่พูดอยู่เหมือนเดิมนะครับที่มีทำได้ทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องฟ้องนะครับที่ให้วัตถุมงคลมาทำวันนี้นะครับก็เป็นวิทยาทานนะครับหลายๆท่านที่เข้ามาศึกษาพระแท้แล้วกันผมก็ทำให้ด้วยใจนะครับก็ มีทุกอย่างนะครับนะให้ กับพี่ๆเพื่อนๆถึงที่ยังไม่รู้ว่าแท้เก๊เป็นยังไงนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลมีราคานะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ EP ที่3 EP สุดท้ายนะครับแต่ถ้ามีเป็นนวะเข้ามาอีกแล้วก็เงินลงยานะครับลงยาสีแดงเข้ามาผมก็จะทำให้ทองคำผมไม่หวังแน่นอนเพราะว่าอยู่ในมือใหญ่ทั้งหมด5คนนะครับอยู่ในมือใหญ่5คนคงไม่ได้ทำแน่นอนผมก็ไม่คิดจะทำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทองคำด้วยอันตรายกลัวนะครับขอแค่นี้พอก็จะเหลือเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ19เหรียญนะครับที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ลงยาแดงนะครับ59เหรียญแล้วก็ เหรียญนวะหน้าเงินจำนวนการสร้างอยู่ที่200เหรียญ confirm ชัดเจนนะครับนี่เลยอ่ะวันนี้เรามาทำเนื้อเงินบริสุทธิ์หรือเนื้อเงินขัดเงาสร้าง จำนวนการสร้างอยู่ที่99เหรียญนะครับตอนนี้อยู่ที่ผมเหรียญหนึ่งแล้วก็ ของน้องฟ้องเหรียญหนึ่งก็คือผมเลี่ยมมาแล้วนะครับผมเลี่ยมมาแล้วนะครับเลี่ยมมาแล้วเรียบร้อยก็นี่เลยตอนนี้ของฟ้องยังไม่เลี่ยมผมก็ขอแบบไม่เลี่ยมมานะครับทำให้นี่คือกล่องของ เพชรไพลีหรือพิธีไหว้ครูปี 2560 นะครับพระเขียนว่าอาจารย์แจ้วัดนาวังน้อยนะครับเสมารุ่นหนึ่งนะครับนี่เลยตามนี้เลย ง่ายๆอ่ะเรามาดูกัน นะครับเรามาดูกันก็เหมือนเดิมนะครับ sample เหมือนเดิมนะครับก็เหมือน EP 1 EP 2 เลยแต่ความแตกต่างเนื้อนี้จะเป็นเนื้อที่ ขึ้น top มานะครับลอง top ประมาณ3รุ่นนะครับรุ่นแรกก็จะเป็นทองคำนะครับเนื้อแรกทองคำเนื้อ2เนื้อเงินเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาแล้วก็มารุ่นนี้ ง่ายๆเลยถือว่าเป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งที่ top เหมือนกันนะครับ top เหมือนกันอ่ะเรามาดูกัน นะครับง่ายๆเลยศึกษาไปด้วยกันนะครับก็ให้พี่ๆเพื่อนๆนะสังเกตนะท่านใดที่มีอยู่ก็ดูองค์ประกอบที่ผมทำเพราะผมต้องบอกคำนี้ว่าทุกเนื้อทุกบล็อกจากทองคำถึงทองแดงพระอาจารย์ได้คุยกับผมว่าใช้บล็อกตัวเดียวกันหมดกระแสการวิ่งการอะไรต่างๆนานาก็จะคล้ายกันแต่ตัวตัดจะแตกต่างกันคือว่าอยู่ที่เนื้อนั้นว่าแข็งหรือไม่แข็ง ทั้งพูดคำนี้นะเพราะทองแดงเนื้อจะอ่อนกว่า เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับแต่น้ำเงินจะนิดนึงนะครับนะการตัดฟันฟันก็จะไม่เหมือนกันนิดเดียวนะครับรอยฟันจะไม่เหมือนนิดเดียวนี่เลยเห็นไหมครับนี่การรอยตัดรอยฟันก็จะคล้ายๆกันแต่อยู่ที่ว่าตัดยังไงนะครับแต่ยังที่เดิมยังจุดเดียวกันเพราะว่าใช้บล็อกเดียวกันหมดเลยไม่ได้ใช้บล็อกไหนเลยพระอาจารย์ได้คุยแล้วกับผมแล้วแล้วการต่อโค้ดก็แตกต่างกันไปอีกนิดนึงคือต่อโค้ดด้านนี้นะครับแล้วก็ลัมเบอร์ด้านนี้นะครับเป็นเนื้อเงินส่วนเป็นเนื้อ เงินหน้าทองคำจะตอกด้านหลัง นะครับตอกด้านหลังแล้วติดตรงนี้ข้างนี้เป็นชื่อพระอาจารย์นะครับแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นลัมเบอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะมองคร่าวๆที่เคยเห็นมา อ่ะมาดูกัน เหมือนเดิมเลยครับให้เหมือนเดิมเลยแล้วสังเกตเลยเหรียญนี้ที่ผมจะพูดน้อยๆเพราะว่าผมจะบอกให้เหรียญนี้มันเงา เห็นไหมครับเงา สะท้อนนะครับสะท้อนมากอ่ะเราดู ให้สังเกตที่แววตานะครับแววตาเนื้อนี้จะเป็นเนื้อที่อ่อนเหมือนกันนะครับแต่ความคมยังเหมือนเดิมนะครับแววตานะครับสังเกตไว้และให้สังเกตนี่เลยนะครับนี่ข้างใบหูเห็นไหมครับนี่ หูจะเป็นขอบนะครับนี่เลยคล้ายๆตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้คล้ายๆเนื้ออยู่นิดนึงตรงนี้นะครับมาดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเอามานิดนึงนะครับนี่เลย ไปช้าๆนะครับไปช้าๆเอาอีกข้างหนึ่งนี่อีกข้างหนึ่ง นะครับ โดยรายละเอียดของประคำถ้าผมพูดผิดประคำหรืออะไรต่างๆนาเม็ดจะต้องคม นะครับเม็ดจะต้องคมมากนะครับนี่เลย นะครับปากเป็นกระจับอีกกระจับหนึ่งที่ผมบอกว่าเพราะมันเกิดจากบล็อกด้วยกันเหมือนกันคล้ายๆกันนี่ตรงนี้ โอเคนะครับนี่เลยนี่เลย ผมมองว่าลงยากับหน้าทองคำก็คล้ายๆกันนะครับผมมองแล้วนะครับก็ถ้าไม่มีก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ถือว่าภูมิใจแล้วนะครับที่น้องเมตตานะครับให้มาทำแล้วก็ให้ทำวัตถุมงคลกับพระอาจารย์นะครับส่วนตัวผมมองอย่างนั้นส่วนตัวดูมังกร พญานาคพูดผิดพญานาค นี่ครับเม็ดตาพญานาคจะต้องคมเป็นเม็ดเห็นครับนี่ เห็นไหมครับเป็นคมเป็นเม็ด ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับจะตาเป็นเม็ดกัน รายละเอียดแกะ ลายสวยมากพญานาคนะครับจะเป็นลายพญานาคสองฝั่งกระหนกร้อยกระหนกมาแล้วก็มาจบตรงนี้ให้ดูบัวตรงนี้ต้นจะเป็นบัว เห็นไหมครับคล้ายๆบัว เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเป็นเกินนี้เม็ดนึงเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ ผมจะทำไม่เหมือนกันเพราะเพื่อให้ความมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปทุกคลิปจะไม่เหมือนกันเพื่อไม่ให้ความจำเจนะครับเราจะต้องบอกหลายๆนู้นและหลายจุดนะครับเพราะจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยมีจุดเม็ดหนึ่งตรงนี้ เพราะเราทำแล้วก็อยากให้มันดีที่สุดออกมาดีที่สุดเพื่อจะให้สายพระอาจารย์ได้แข็งนะครับนะผมมีไหมของผมมีไหมอันนี้เหรียญผมเองนะครับเพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งเช่าแล้วก็ ให้ บารมีพระอาจารย์นะครับจารย์ให้นะครับก็เอามาเก็บไม่ได้คิดขายนะครับเหรียญนี้เอาไว้ใช้แน่นอนเพราะว่าพุทธคุณดีมากนะครับดีนักแลเขาเรียกว่าดีนักแลดู เห็นไหมครับนี่ มีเหมือนกันเห็นไหมครับนี่นะไม่เป็นเกินเป็นเม็ดเงาคมนะครับเป็นแท่งเลยครับเนี่ย โดยหน้าโดยรวมเหมือนกันเห็นไหมครับ ผมบอกเคล็ดลับดูง่ายๆพี่ผมไม่บอกจุด มั่วๆผมบอกจุดสำคัญเลยนะครับจุดสำคัญเลยของเหรียญรุ่นนี้นะครับเราต้องดูยังไงนะครับเราได้บอกกับคนที่เขาไม่เป็นเขาจะได้เข้าใจไม่ต้องกักไว้ฟังผมดีๆนะ ใครที่เล่นพระหรือสายไหนต่างๆนานานะไม่ต้องกักไว้ ผมโดนลูกพี่ผมสอนมาผมบอกเลยคุณ มีพี่ชายคนหนึ่งที่บอกผมมาแต่ผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันทุกวันนี้เขายังอยู่ในวงการพระเครื่องอยู่เหมือนเดิมและเป็นเซียนดังด้วยผมจะบอกให้แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อเขาบอกผมเลยว่าเรามีวิชาเราบอกไปเถอะ เมื่อวันหนึ่งเราเป็นล้มหายตายจากไปมันก็จะไปกับเราแต่ถ้าเราตอบกับคนน้องๆหรือ ศิษยานุศิษย์กับเป็นเพื่อนๆด้วยกันเนี่ยบอกเขาไปเลยนะครับผมมองว่าคนเราจะเจอกันหรือไม่เจอกัน บุญวาสนา แต่วัตถุมงคลถ้าคุณไปเจอแล้ว คุณจะได้รู้ว่า จะได้ดูเป็นกันยังไงนะครับอันนี้ผมต้องบอกคำนี้เลยเพราะว่าผมก็ได้เรียนรู้จากพี่ชายคนนี้อีกคนหนึ่งที่สอนผมมาเหมือนกันผมก็ถึงไม่ค่อยกักอะไรไว้เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวกลัวคนอื่นจะรู้ว่าตำหนิอยู่ยังไงผมบอกให้เลยว่าคุณไม่ต้องปิดเขาหรอกผมบอกให้เลยเมื่อวันหนึ่งยังไงเขาก็ต้องรู้นะเพราะว่าวัตถุมงคลทุกวันนี้การจัดสร้างนะครับชัดเจนแล้วก็ YouTube มันมีนะครับ Google มันมีหรือ หลายๆอย่างนะครับนะหลายๆอย่างนะครับทุกคนจะรู้หมดเลย ผมบอกให้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ถ้า หลายๆอย่างมันรวมคือเหรียญเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้เจอง่ายๆถ้าเราไม่เข้ามาในสายหรือไม่เจอฟุกง่ายๆแน่นอนอ่ะเรามาดูด้านหลัง อันนี้ผมให้สังเกตตรงนี้เลยนะมองตาเปล่าก็เห็นนะให้สังเกตตรงนี้นะเส้นโดดแมวเส้นเนี่ย วิ่งยาวผ่ากลางยันเลย นะครับผ่ากลางยันมาเลยเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ โอเคนะครับดู นะครับ เห็นไหมครับ วิ่งผ่ากลางยันมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่เลยเส้นนี้เลย ดู เห็นไหมครับวิ่งผ่ากลางยันเลย ยันนะมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยวิ่งผ่ายันกันยันนะมาเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับนะให้สังเกตตรงนี้นะให้สังเกตตรงเส้นนี้จะวิ่งผ่านเลยตรงนี้เลยนะครับวิ่งผ่านทะลุมาเลยเส้นนี้เส้นหนึ่ง ดู ผมขอเอียงพระหน่อยนะครับถนอมพระเขาหน่อยนะครับเพื่อเจ้าของเขาได้ไปเก็บไว้ได้เลี่ยมได้นะครับผมต้องถนอมหน่อย นี่เห็นไหมครับนี่นี่เส้นนี้เส้นนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเส้นนี้เลย เห็นไหมครับเนี่ยยาวมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ เห็นไหมครับเนี่ยวิ่งยาวมาเลยครับเนี่ยขึ้นมาเลย แตะเย็นนี่เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ดูอีกทีนะ ดูอีกทีนะครับนี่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  เห็นไหมครับนี่จะวิ่งยาวมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย มีเส้นเดียวที่จะวิ่งยาวมาเส้นนี้ นี่ครับเส้นนี้วิ่งยาวมาเลยนี่ครับแตะมาเลยมาดู แสงมันเงาครับเหรียญยัง มันเป็นคล้ายๆกระจกด้วยครับมันเลยสะท้อนกับไฟแล้วมองไม่ค่อยเห็นถ้าเป็นเหรียญจริงจะเห็นชัดนะครับนี่ เหรียญจริงจะเห็นชัดมากนะครับ เหรียญจริงจะเห็นชัดมากนะครับผมบอกให้เลยนะครับเหรียญมีเสน่ห์ ให้ดูขอบตัด ผมไม่เปรียบเทียบว่าทำไมเลี่ยมกับไม่เลี่ยมดูยังไงดูฟังผมดีๆนะ เลี่ยมกับไม่เลี่ยมเนี่ยจะเหมือนกันเห็นไหมครับเพราะผมเลี่ยมให้เปิดใส่ข้างหมดเลย เห็นไหมครับเนี่ยขอบตัดเหมือนกัน เห็นไหมครับ จุดใจตังเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ คล้ายๆกัน อีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ย เรามาดูเหรียญเดียวจะง่ายฝ่า ทุกคนจะได้เข้าใจกันด้วยแล้วก็ได้ศึกษาพร้อมกันนะครับเอาดู นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ง่ายๆเรียนรู้ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน10นาที20นาทีนะครับก็จะเป็นแล้ว นี่นะครับจุดจ่ายตังเป็นแท่งเหมือนเดิมเพราะใช้บล็อกเดียวกันนะครับอย่างเงี้ยแท่งหนึ่ง นี่ครับตรงนี้ ครับจะเป็นแท่งอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับนี่แท่งนี้ แล้วก็ท่านมาด้านนี้นะ พลิกมาด้านนี้นะครับพลิกมาด้านนี้ นี่แท่งนี้ 2,000 ปาแล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะอยู่องศาเดียวกันหมดเลย เพราะเกิดจากบล็อกเดียวกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินเงินเงินนวะ ทองแดงนะครับเกิดจากเดียวกันหมดบล็อกเดียวกันหมด ก็เรียนรู้ง่ายๆก็พี่ๆท่านใดที่อยากจะศึกษารุ่นไหนเดี๋ยวผมจะกำลังทำให้ตอนนี้ก็ทำไว้หลายรุ่นแล้วรุ่นต่อไปน่าจะเป็นรุ่นนี้ นะครับของน้องชายที่ส่งมาให้จะเป็นรุ่นนี้ละรุ่นต่อไปเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เพราะว่าอยากส่งพระคืนเขาด้วยนะครับนะเกรงใจเขานะครับเพราะว่าเรามาอยู่ที่เราแล้วนะครับแต่ผมก็รักษาไว้ดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่เลย เห็นไหมครับนี่ โอเคไหมครับรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นอะไรครับเพชรมหาลาภนะครับผมจะทำไว้ให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้กับเกือบทุกเนื้อเลยนะครับแล้วก็ทุกพิมพ์ที่มันชัดเจนนะครับร้อยแบบ 100% ผมจะทำให้หมดเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอ EP นี้นะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องชายผมก็คือน้องฟ้องนะครับที่ผมให้ผมมาทำเหรียญรุ่นนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะเตรียมตัวส่ง ให้น้องชายเพราะเขาไม่ได้ไกลจากบ้านผมก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์แจ้ด้วยที่เมตตาลูกศิษย์คนนี้ให้มาทำวัตถุมงคลของพระอาจารย์นะครับถือว่าผมก็ตั้งใจทำที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้เดินทางไปเส้นถนนเส้นนี้นะครับนะเขาเหมือนว่าวันหนึ่งเขาเล่นพระกิติด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าถนนเส้นนี้คือถนนอะไรนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็มาทุกสายเพื่อเข้ามาเล่นพระอาจารย์ก็มีนะครับแล้วก็ไปหลายๆสายก็มีนะครับวันนี้เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับสิ่งใดที่ผมพูดไปผิดบ้างอะไรบ้างศิษย์เก่านะครับก็ต้องขอกราบขมาอภัยทุกคนด้วยเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่รู้ทำไปได้ทำไม่รู้การก็มีนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสิ่งบางอย่าง EP นี้เป็น EP ที่3เป็น EP สุดท้ายของเหรียญรุ่นนี้เพราะว่าผมมองว่า นวะหน้าเงินนะครับผมยังไม่มีนะครับถ้าใครจะมีก็ส่งมาเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่200เหรียญ ส่วนเนื้อเงินลงยาเนี่ยน้องฟ้องมีแต่ผมไม่กล้าเอามาเขาเลี่ยมทองไว้นะผมไม่อยาก ใช้กรรมสิทธิ์อะไรหลายอย่างนะครับแต่แค่น้องวันนี้ทำให้ผมได้วันนี้ผมก็โอเคแล้วนะครับหรือท่านใดนะครับนะที่มีวัตถุมงคลที่ ของพระอาจารย์นะครับถ้าไว้ใจผมมาได้เลยนะครับผมทำให้ แต่ลง YouTube แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงสกู๊ปไปข้างล่างด้วยว่าให้เครดิตด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เครดิตเขาเดี๋ยวผมจะเป็น EP เนี้ยลงใน YouTube เนี่ยลงไปในทางช่องผมก็คือจะเป็นภาพนิ่ง หน้าหลัง แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับนี่จะพับแบบนี้ให้ นะครับ แบบนี้ผมจะทำแบบนี้ให้นะครับพับหนึ่งนี่ผมจะทำแบบนี้ นี่นะครับนี่ยังไงนี่อย่างนี้ อย่างนี้หน้าหลังหน้าหลังแล้วก็ขอบตัดแล้วก็เขียนให้เครดิตไว้ ขอบคุณเจ้าของภาพนะครับนะน้องฟ้องอะไรต่างๆนานาชื่อเขานะครับหรือท่านใดที่อยากส่งมาก็ส่งมาได้เลย อยากจะไว้ใจอยากให้ผมทำให้ผมก็จะทำให้นะครับเพราะว่า เรามีศิษย์มีครูเหมือนกันนะครับครูบาอาจารย์เดียวกันก็เป็นพระอาจารย์แจ้หรือพระตะวันอิทธิโชโตนะครับหรือพระอาจารย์แจ้ที่เรารู้จักกันก็คือวัดน้อมประชาสรรค์ สิ่งใดที่ผมทำไปก็ตั้งใจทำทุกอย่างไม่ได้คิดจะข้ามใครหรือทั้งนั้นนะเพราะว่าเรา ครูบาอาจารย์เดียวกันนะครับถึงผมจะมาช้า ฝ่าของทุกคนแต่ใจผมก็ 100% กับวัดน้อมนะครับทำด้วยใจไม่เคยคิดจะข้ามใคร ทำอะไรไปก็ผิดพลาดบ้างอะไรบ้างสอนได้บอกได้นะครับเรารับฟังทุกคนไม่ว่าผมจะแก่ฟาอ่อนฟาหนุ่มฟาหรืออะไรต่างๆนานาตราบใดถ้าคนที่เก่งกว่าเราเราต้องเปิดรับฟังจากเขานะครับไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันไปทำเขาว่าเขาเก่งกว่าเรา ทุกคนมีครูทุกคนนะครับต้องมีความผิดพลาดกันนะวันนี้ผมรองบารมีปุทิมต้องขอขอบคุณเท่านี้นะครับสวัสดีครับเจอ EP หน้าเพชรมหาลาภแน่นอนสวัสดีครับ